เราจะมาเริ่มทำตัว Frame letter นะคะ เริ่มจากพอเข้าหน้า Home Page ของ Canva แล้วนะคะ จะลองทำเป็นตัวบน Facebook Post นะคะ เราคลิกไปแล้วก็พิมพ์ ว่า Facebook Post นะคะ เราจะเลือก template ที่เราจะถ้าเราจะทำเป็นหน้าปก YouTube เราก็เลือกพิมพ์เป็น YouTube Cover หรือว่าหน้าปก YouTube ก็ได้นะคะ อันนี้จะลองทำตัวอย่างเพื่อจะต้องการทำตัวอักษรนะคะ เราคลิกไปที่ สร้างหน้าเปล่าค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าต่างการทำงานนะคะ ทีนี้เราจะไปเลือกที่เมนูที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ Element Element จะเป็นตัวไอคอนหรือว่าตัวกราฟิกต่างๆ ที่เราเอามาดีไซน์ได้นะคะ ให้พิมพ์คีย์เวิร์ดคำว่า frame เติม s ด้วยนะคะ แล้วก็ letter L E T T E R ก็คือมันจะตัวเป็นตัวกรอบของตัวอักษรนะคะ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบมาที่ให้เลือก ทีนี้เราต้องการใส่รูปเข้าไปในกรอบตัวอักษรนะคะ เอาเมาส์ไปวางตัวนี้ก็ขึ้นคำว่าฟรีก็แสดงว่าเราสามารถนำมาใช้งานได้ฟรีนะคะ ทีนี้เราลองเลือกเลือกตัวอักษรที่ภายในเนี่ยเป็นรูป เขียวเขียวขาวนี่นะคะ เขียวท้องฟ้า เพราะว่าลักษณะแบบนี้เราสามารถจะใส่รูปภาพเข้าไปในกรอบรูปตัวนั้นได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นตัวอักษรธรรมดาสีขาวเนี่ยเราจะไม่สามารถ ใส่รูปภาพเข้าไปได้ค่ะ ทีนี้เราลองเลือกมานะคะว่า frame F E A R M เมื่อคลิกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวอักษรก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างการออกแบบนะคะ ทีนี้จะทับกันอยู่เนี่ย เราจะทำขนาดใหม่ก็คือว่าเราครอป ตัวอักษรทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปล่อย ทีนี้เราก็ ลากที่มุมนะคะ ใหญ่เล็กได้ตามต้องการนะคะ แล้วขนาดก็จะปรับตัวขนาดทั้งหมดที่เราเลือกมา ทีนี้พอปรับขนาดได้แล้ว เราเราคลิกไปทางขวาหนึ่งทีนะคะ ย้ายตัวอักษรออกมา ทีนี้น่าจะใหญ่เกินไปอยู่ ครอปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากตัวอักษรออกมา F M E ค่ะตัว R ทีนี้ถ้าเราต้องการให้ alignment ที่วางแนวนอนเท่ากันนะคะ เราครอปเลือกทั้งหมด แล้วไปที่ position เลือกไปที่ horizon เมื่อเราได้เฟรมตัวอักษรแล้วนะคะ เราจะให้ระยะห่างระหว่างตัวอักษรเท่าๆกัน เราก็ crop ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกที่ position ไปเลือกที่ ข้างล่างสุดที่ tidy up อะค่ะ ที่เป็นขีดแนวตั้งสามขีดเนี่ย ก็คือเป็นระยะห่าง แต่อันนี้เลือกไปแล้ว ระยะห่างระหว่างตัวอักษรเท่าๆกัน ก็จะได้ช่องไฟของตัวอักษรแต่ละตัวเท่าๆกันนะคะ ทีนี้เราจะเลือกภาพที่เข้ามาอยู่ในเฟรมของเราเนี่ย ถ้าเราต้องการภาพอะไร เราก็เลือกหาได้จากตัวเมนู Photo นะคะ แล้วก็พิมพ์อย่างอันนี้พิมพ์คำว่า Ocean นะคะ พอพิมพ์คำว่า Ocean แล้ว Enter เนี่ยก็จะเป็นรูปของทะเลต่างๆ โดยที่เราอาจจะเลือกรูปที่เป็นรูปฟรีมาใช้งานแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะฟรี แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็จะเป็น Pro เป็น Pro เราคลิกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ลากมาให้รูปมาอยู่ในในในกรอบเฟรมของเรานะคะ คลิกอีกหนึ่งที ทีนี้เราลองจัดให้ตัวรูปเนี่ยมันสามารถต่อเนื่องกันได้นะคะ เราดับเบิลคลิกไปที่รูปที่ตัวอักษรตัวแรกนะคะ แล้วก็ขยับเลื่อนให้ชิดซ้ายสุดนะคะ แล้วพอตัวอักษรตัวที่สองเราก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ขยับให้ชิดซ้ายสุดเหมือนกัน ภาพภายใต้เฟรมก็จะต่อเนื่องกันนะคะ ลากแล้วก็ปล่อยนะคะ ทีนี้เราจะได้ตัวภาพที่อยู่ในเฟรมตัวอักษรที่เราเลือกไว้นะคะ ทีนี้เราอยากจะให้ดูความแตกต่างแล้วลองเลือกดอกไม้นะคะ พิมพ์คำว่า flower คลิกเลือกที่ดอกไม้หนึ่งทีนะคะ เดี๋ยวจะเอามาวางไว้ที่สลับกันนะคะ ระหว่างทะเลกับดอกไม้ อันนี้มาที่ตัว M นะคะ เราก็จะได้เป็นรูปภาพภายใต้ตัวอักษร เราจะดาวน์โหลดนะคะ ใช้ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกตัวเป็นจะเป็น พี เอ็น จี JPEG หรือว่า พี ดี เอฟ ไฟล์ ทีนี้เราเลือกเป็น พี เอ็น จี แล้วก็เลือกคลิกไปที่ transparent background นะคะ เพื่อสามารถจะเอาไปใช้งานบนที่อื่นได้ได้สะดวกนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด ทีนี้ก็จะดาวน์โหลดเข้าไปในบนแล็ปท็อป แล็ปท็อปหรือว่าบนตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ จากนั้นเอาไปใช้งานได้ค่ะ